สวัสดีแฟนเพจทุกๆคนจ้า วันนี้ก็สิมาลองเฮ็ดสูตรลาวเบิ่งจ้าเมื่อคืนนี่เฮ็ดเบิ่งแล้วก็เออมันก็เข้าสองงวดเด้อพี่น้อง ก็มาลองเฮ็ดเบิ่ง ก็ของงวดที่ออกของวันที่สิบสอง มันก็ออกตัวนี้เห็นบ่จ้า ก็มา เฮ็ดสูตรเบิ่ง มันออกงวดของวันที่สิบสี่ สองเก้า ห้าสอง สองเก้าห้าสอง แต่งวดนี้มันบ่เข้ามันเข้าเก้าตัวเดียวเด้อพี่น้อง เข้าเก้าตัวเดียว งวดที่ออกของวันที่สิบสี่ นี่เด้อพี่น้องของงวดวันที่สิบสี่ที่มันออก ที่เฮ็ดได้กะ นี่เด้อวินวินหกโตนี่จ้ะวินหกโต วันที่สิบหกออกตรงๆพี่น้องเอ้ยสี่โต เข้าสี่โตเลย ศูนย์ห้าหนึ่งหก เข้าสี่โตเลยพี่น้อง งวดวันที่ สิบหกบ่สิบหกเดือนหก ที่มันออกไปแล้วแม่นบ่ กะ ผลของวันที่สิบเก้า ผลของวันที่สิบเก้ามันก็ออกศูนย์เก้า แปดสอง ก็เข้าศูนย์เก้าพี่น้องเอ้ยเข้าศูนย์เก้า ศูนย์เก้าล่าง เข้าแค่ศูนย์เก้าอันนี้ก็ถือว่า เข้าเด้อพี่น้อง ถือว่ามา กลับมารอผลของงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ดเด้อพี่น้อง ผลที่ออกของงวดวันที่ สิบเก้า นี่แหละจ้าวิน หกโตนี่ล่ะ ของงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดจับวินได้เลย แต่เลขมันจะมาคู่เด้อพี่น้อง สามกับสามสามสองโต แล้วก็สองอีกสองสองโตอีก จับวินง่ายพี่น้อง มักตัวใดก็จับวินได้เด้อ คันสิจับวินก็จับวินแค่สี่โตก็ได้ สองเก้าสามหนึ่ง แบบนี้ง่ายๆพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อขอให้ทุกคนโชคดีเด้อพี่น้องเอ้ยงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนหกนี่หกหกนี่ ขอให้โชคดีทุกๆคน สูตร